ไม่ได้
ไม่พูดแล้วนะ
I love TikTok I love TikTok I love TikTok มันเยอะเกินอ่ะ
อืม
ไปเฟซไม่โดนใช่ไหม
ใช่ ที่มันอันนี้เพราะว่า เวลาไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยถ้าไม่มีปักตะกร้ามันก็ไม่ได้เพราะว่า เขาไม่ได้อะไรด้วยไง TikTok ไม่ได้ด้วยก็เลยแบบ
ต้องปัก ครูฟอร์ดไปจันทร์วันไหนคะแพรรี่เตรียมพาครูฟอร์ดไปน่านแล้วกดเยอะมากค่ะช่วงนี้
ใช่
คุณครูน่ารักทุกคนเลย คุณครูจัมโบ้ตัวใหญ่มากเอา
อันนี้คิดเอง
โค้ชบิ๊กซี โค้ชบิ๊กซีวันที่9อย่าลืมดูน้องให้ด้วย แซบบอแซบบิ๊กซีมากินมีมะม่วงมันเต็มเลย มีแต่ของกินเด็กหญิงรักมากินมะม่วงมันค่ะเออไอ้รักอยู่ในห้องรักออกมากินผลไม้เร็ว รักอยู่ในห้อง
เผ็ดมากทุกคน
อันนี้อร่อยนะแซ่บ
อร่อยผมบอก
กินกุ้งเป็ดกันไหม
อร่อยมาก
ไม่เคยกินอ่ะ กลัวมันเต้นใส่
จริงเหรอ อืม
กูอยากกุ้งกระโดดหนีอยู่ กินด้วยมากินเร็ว
คนดูเยอะไหมคุณ
คนดู200 คน
โอ้ เยอะมาก
เวลาไลฟ์ขายของไม่ค่อยมีคนดูหรอกเวลาไลฟ์กินข้าวดีเยอะอยู่
กินอะไรคะ
ฟอร์ดเสื้อสวยกินส้มตำค่ะฟอร์ดเสื้อสวย
ครูจัมโบ้น่ารักจัง
ไม่มี
สายตาสั้นมองไม่เห็น
พอดีมีญาติอยู่บุรีรัมย์หากเดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่านไม่ทัน หากอยู่ใกล้กันงานบวชอยากไปค่ะมาเลยค่ะแซ่บๆหลายเด้อ
ได้เลยครับยินดีมากเลยครับ
ล้างท้องรอเลยครับเจอกันค่ะ ทุกคนหยีจะพานำขบวนเต้นนะคะ
<laughs> เนาะนะ พี่ผู้หญิงอันนี้ฟอร์ดจะมาวันหนึ่งนะ คอยดูแม่แม่ที่มานะ
ไม่งานจัมโบ้ก่อน
อ๋อ
ทุกคนจะเห็นหยีใน
ดูก่อน
step เวอร์ชันที่แบบ
ไม่จากงานฉันไปกองยาวดิ
สุดๆโอ้กูสิฟอนยังไหนวะ
สนุกนะ
ไม่ ในสิบอก
มันกับบริษัทขนาดนั้นเนาะ
มองยาวสนุกนะ
แต่ว่ามันฉันมันไม่ได้เป็น
ครูน่ารักทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
คอยดูคอย
แต่ของฟอร์ดเป็นอะไรกองยาวหรืออะไร
เป็นรถแห่
กูจะบอก
คอยดูแม่แม่ที่แต่งตัวมานะคุณหยี
เอาเดี๋ยวจะไปรับนะ
แบบ ฟอร์ดเคยเห็นแม่แดงพี่จุกจิกอะไรตอนนั้นอ่ะเขาไปงาน
เห็นกินแม่แดงอยู่
ครู จัมโบ้กินหลายๆครูจัมโบ้กินหลาย
ใช่แกแต่งตัวแบบ แกแต่งตัวแต่ละคนอ่ะอือหือ
ใครอ่ะ
คอยดูนะ
ทำไมอ้วนอย่างวะ
ผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ย
รักสภาพตัวเองมากตอนเนี้ย
สุดยอด
อากาศแบบนี้ผ้าไหมไม่ได้
จริงเหรอ
มันร้อนมันใครจะเป็นยังไงก็ช่างต้องได้เต้น หยีต้องเป็นนางฟ้า ต่อให้หยีปากร้ายแค่ไหนหยีก็ต้องเป็นนางฟ้า
แม่แม่เขาแต่งตัวดีมาก
อ๋อ
อะไรไม่ตีออกห้อง
คอยดูเลย
อุ้ย
อะไร
ทำอะไร
ครูฟอร์ดแซบบอสแซบจ้ะ
ครับมา
แม่แดงนำทีมรถแห่เดี๋ยวหนูจะเต้นเปิดให้ค่ะ
อ่าเตรียมเลย
สรุปแล้วครูฟอร์ดบวชวันไหนแน่คะ10 11ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
10 11ค่ะ ครูฟอร์ดแซบบอส
แซบหลายครับแซบหลาย
ครูจัมโบ้บวช34ค่ะครูฟอร์ดบวช10 11ครูหยีบวช <laughs> บวชว่าได้
กันหาได้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอาผู้ใดเราก็เก็บ
ไอ้ค่ารถอะไรสักอย่างก็แหละ35,000มั้งสักอย่าง
รถแห่เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับที่แห่ไปบวช
อ๋อรถขบวนเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าแม่อยากได้นุ่น
แต่งเองก็ได้
ไหนครับ
รถน่ะ
ต้องเป็นรถใหญ่หรือเปล่า
ใช่รถใหญ่
ทำไม
อืม
เขาก็ยังจับผ้าเองเลย
เอารถ ไม่อย่างจะเป็นรถกระบะอย่างเงี้ย
ก็รถกระบะนั่นแหละแล้วจับผ้าเอง
ฝากเอกสารให้สุทินหน่อยสุทินบอกว่าให้ฝากอะไรครูพ่อ
อะไรที่ประหยัดได้ประหยัด
เอามาให้ครูข้างในหน่อย
มาทำไม
ทำไม
มาส่งคณิตค่ะ เอาสมุดมาส่ง
เอามานี่เอามานี่ เอาไอ้นั่นไว้ก็ได้หมวดพละศึกษาไอ้แม็กใหญ่อะเห็นไหมเอาทับไว้ข้างล่าง
แต่มันออกเปรี้ยวนะ ใส่มะนาวเยอะเกิน
ฮะ ไม่รู้ไม่ชอบกิน
thank you
เดี๋ยวอ่านให้
เดี๋ยวพา ส่งงานเหรอ
คุณครูผู้หญิงน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เอาไปนี่มาตามเซ็นให้
โอเค thank you
หนูเป็นผู้ชายอันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้ชายอันนี้ผู้หญิงค่ะ เขาบอกว่าคุณครูผู้หญิงน่ารักมากนี่ขอบคุณค่ะ
อืม
บายบาย ซื้อน้ำแข็งไหมมีร้านมาขาย
ไม่มี
โอมี
ฝั่งนู้นเลยนะฝั่งนู้น
โอ้ย ไม่มีอะไรว่าจะฝากซื้อน้ำแข็ง
ขับให้น้องขับมอเตอร์ไซค์ไปสิครับ
ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อให้หน่อย
ขายแก้วอะไรก่อน
เดี๋ยวให้ทางไปซื้อ
เขาไม่มีเงินสดเลย
นี่ก่อนนี่หนู
ไม่หมดไหมมอเตอร์ไซค์ครูฟอร์ดไปเร็ว
เดี๋ยวให้ค่าเดิน
ค่าขี่รถ
แฟนครูปอด
รวยมากจัดยังไงก็ได้แต่ของว่ารวยอะค่ะเราใช้เงินตัวเองเราจะสบายใจมากกว่าค่ะอันไหนประหยัดได้เราก็ต้องประหยัดช่วยกันนะคะ
หิมะตกค่ะ
อุ๊ย ชาคิด
คิดถึงเหมือนกันชาคิด
มาหาดิ
มาหาดิ
มาหาดิมีเรื่องจะเมา
อย่า
เขาบอกว่า
บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ร้อนไหมบุรีรัมย์หิมะตกค่ะ
บุรีรัมย์มีมาตกอะฟอร์ดเขาบอกว่าแฟนครูฟอร์ดรวยมากจัดยังไงก็ได้ค่ะไม่ได้ค่ะเราต้องประหยัดเนาะ
ใช่
อันไหนที่ไม่ควรฟุ่มเฟือยแล้วก็จะไม่ฟุ่มเฟือยกันนะคะ
ผมไม่ได้ขอพี่แพรรี่นะทุกคน
จริงๆค่ะเพราะว่า ฟอร์ดทำงานเองนะคะฟอร์ดไม่ได้ใช้เงินพี่แพรรี่ค่ะแสดงว่า
ใช่ใช่
ชาคิดมากินมาว่าชอบ
ใคร ฮะ
โอ้ระเบิด โอ้ไม่ได้
เอาจัมโบ้
ตอนไป
เอาแกงเข้าไป
น้องหาตังค์ใช้เองค่ะน้องก็เลยไม่อยากพึ่งใคร
กดที่เปิด
ครูหยีพูดถูกใช่ค่ะ
ตรงที่เปิดตรงมือขวาแบบ ตรงที่เปิดตรงมือขวาก่อน
อันนี้หยีพูดตามหลักความจริงอันไหนประหยัดได้ประหยัดค่ะ
ไม่ที่กดเปิด
น้องก็ปรึกษาอยู่แล้วว่าน้องไม่อยากทำอะไรที่แบบมันเกินไปมันใหญ่เกินไปอะค่ะเอาเท่าที่ไหว
ใช่
เอาไปด้วยอันนั้นอ่ะ
น้องไลฟ์ขายน้องขายของเองนะคะน้องไม่ได้ใช้เงินพี่แพรรี่ค่ะ
ถ้าไม่นั้นก็เอาอันนี้ลงไปเฉยๆไม่ต้องปิดนะ
พูดไปหลายรอบแล้วครับ
ถ้าปิดก็เหมือนเมื่อกี้
อันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ คุณหยีพูดถูกต้องค่ะ
ล่าสุดคือจอดรถไปด้วยแล้วก็เดินมานะครับ
พี่แพรรี่ก็บอกอยู่ตลอดเลย
อันไหนที่ประหยัดได้ก็ประหยัดใช่ค่ะมันต้องประหยัดค่ะ พอน้องฟอร์ดหาเงินเอง ครูหยีน่ารักขอบคุณค่ะครูจะ <laughs> เบื่อเขาไปเอามาก้อยหอยอร่อยนะแต่มันตัวใหญ่เกินกับว่าหันไหนเนาะ
อร่อยเนาะ
ดูมีเหนียงเลยอ่ะ อย่าอะไรอ่ะอ่านไม่ได้อ่านไม่รู้อ่านไม่ได้
อย่าดำน้ำอย่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ชาคิดมาหาดิจะมาร้องไห้อะไรเป็นอย่างอ่อน
แปลว่าอะไรอย่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ก็เหมือนแบบฟุ่มเฟือย
เออใช่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ปกป้องน้องอ๋อ
ด่าทุกวัน
หนูด่ามันทุกวันค่ะ
จริงคุณหยีด่าทุกวัน
ใช่ก็ไม่ถนนอ่ะ
จัมโบ้มิสแกรนด์จังหวัดอะไรคะ แม่แม่ FC เข้าใจค่ะ
ถ้าคนรู้ถึง1,000เราจะประกาศรถพูนะคะ
ฟอร์ดมีดนตรีกลางคืนจะไปเต้นหน้าเวทีเราจะเต้นตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ที่จริงงานฉันก็จะมีนะแต่ฉันไม่เอา
ครูจัมโบ้สวยมากค่ะ
ตอนแรกอะว่าจะไม่เอาอย่าเอาแบบประหยัดแต่แม่บอกว่า
ได้อย่างกินเนาะได้ตำบักหุ่งค่ะไหนครูติ๊กครูติ๊กอยู่อีกตึกคนละอาคารเลยค่ะ
มันกลางๆไงก็เลยแบบ
เพราะว่าแม่ว่า
เรื่องไหม
จะมีเจ้าภาพ
อืม
นะเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ให้
อ๋อ
แต่ฉันไม่เอาหรอกไม่อยากวุ่นวาย กลางคืนอะไรก็ เมาอีกไม่ชอบ
ตอนแรกจะจัดแบบเล็กแม่ก็เลยบอกว่าโอ๊ยบ้านแม่จัดเล็กไม่ได้ต้องจัดกลางขนาดกลาง
กลางนี่คือ
กลางแบบพอดีไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก ก็เลยเออ
อะไร
สรุปฟอร์ดบวชวันที่10 11ค่ะ
ครับผม
บวชกี่วันคะครูฟอร์ด
2 อาทิตย์ค่ะ
3 ปีครับ
เวอร์
3 อาทิตย์
บวช3 อาทิตย์ค่ะบวชแล้วแล้วน้องจะแต่งเลย ว่าไง
จบยัง
จบยัง
จบแล้ว
น้องฟอร์ดยิ้มให้ดูหน่อยครับ
อยากกินมะม่วง
กินได้กินได้
กินดิ
ไหนน้ำจิ้ม
ไม่มี
มันมะม่วงมัน
อร่อยไหม
อร่อย
วานแชมป์เขากินอะไรกัน
เหรอ
ไม่ต้องอยากรู้
แชมป์เข้าไปสนามช้างเลย อันนั้นเขาจ้างมาแล้วน่ะ
จ้างมาฉลองแชมป์นะครับ
ว่าถ้าผมไปแคมป์ด้วยนะ
โอ้โอ้โอ้
บวชนานมาก
ฉันนานกว่าอีก
เออจะม้วนนานกว่า บวชก่อนด้วย
ให้แม่จัดเต็มที่เลยลูกชายคนเดียวฟอร์ด เขาไม่อยากให้ทุกคนเปลืองค่ะ บวชนานมากคนอะไรเม้นไม่คิดใช่ค่ะหล่อน่ารักมากครับ ก็ที่เมื่อกี้ที่เม้นไง เม้นบอกว่าแฟนเขารวยจัดยังไงก็ได้ อยู่สวนดอกเดียวเลย แล้วเป็นอวตารเลยไอ้ตอกอวตาร
อวตารเหรอ
เอชานะติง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 
แต่ว่า
อ้าว
คอนเซปต์งานบวชนะครับก็คือหนึ่งเลย เราไม่ให้กิน แอลนะครับ ไม่มีแอล
ไม่เป็นไรซื้อไปเอง
แล้วก็
ซื้อไปเอง
เราจะไม่แบบมีการกินเนื้อสัตว์ทั้งสิ้นครับมีแต่ผักนะครับ
จอยตายพอดี
แล้วก็ผักนั้นจะไม่แปลงรูปนะคะเป็นผักสด
น้ำพริกได้อยู่ครับ
ขอสักหน่อยนะมั้ง
เจ้าบัตร
ไอ้หมอนตังทอน
ไม่เอาไปเลย
จักบาท
เจ้าบัตร
จักบาท
แก้วละค่ะ
แพงแท้
ฮะ
เฮ้ยได้เยอะมาก
แพงแท้
คุยน่ารักขอบคุณค่ะ บวชมือใดน่ะฟังบ่ท่าน10 11 เมษาค่ะ <laughs> ลงภาษา
ผู้หญิงบอกด้วยว่ากินคอนเซปต์นะครับน้ำเปล่านะครับ
10 11 เมษาค่ะบ่มีเหล้าบ่มีเบียร์แล้วค่ะกินได้แค่น้ำเปล่า เป็น ขอกินด้วยมาครูจัมโบ้บวช1 พรรษา ไม่ได้นะไม่แอลน่ะ
ตรวจ 2 เดือนค่ะ
1 พรรษา3 เดือนนะ
เป็นคุณแม่เหรอคะเป็นคุณพี่ค่ะใส่ซอง20 บาทเดี๋ยวหนูให้น้องฟอร์ดทำซองใสค่ะ
ไม่ได้ครับใส่ซอง 20 บาทไม่ได้
เดี๋ยวหนูทำซองใสให้น้อง
ถ้าใส่ซอง20 บาทไม่ได้นะครับไม่ได้เลย
ขอหนึ่งแมงม่วงค่ะ
สูเห็ดบุญเด้สูสิบ้าประคำเขา ตัดขาเขาเลยไหนว่าสิใส่20 บาทด้วยกัน
เราจะมีตู้หยอดนะคะ มาถึงปุ๊บ
ขอดูงานบุญ
ทุกคนจะเปิดก่อนแล้วก็เขียนชื่อเลยว่าให้เท่าไหร่ เราก็จะจัดเราจะได้จัด
เอากลับบ้านได้จักอย่างค่ะมิตรภาพ คุณพี่สวยจัดดีแล้วค่ะไม่มีแอล อยู่ได้อยากไปจังมาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูรับหนูเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะขอรับแขกเองค่ะ
ทุกคนอยากกินผักอะไรคะ
สาธุบุญลูก พี่ฟอร์ดพี่จัมโบ้สาธุบุญล่วงหน้าจ้า
คนดูกี่คนพี่ยี
ขอบครับ
300
โอ้โห
เห็นไหม
อุ้ยขอโทษค่ะมือโดน
ถ้าถึง 1K เราจะประกาศรถพูว่าเราไปจังหวัดไหน
ใครดื้อหนูจะจัดการเองค่ะใส่19 บาทเดี๋ยวทอนให้อีกอ่ะเดี๋ยวหนูทอนให้
อืม
อยู่นครศรีธรรมราชดูฝากร่วมทำบุญได้ค่ะ
นครศรีธรรมราช
ถ้างั้น
ไม่ ได้คาดหวังนะแม่แดงก็100,000
โอ้ไม่ได้คาดหวัง
แม่รุณี100,000พี่จุ๊กจิ๊กวิทยาทุกคน 100,000เลย
เออ ว่า แล้ววันบวชจัมโบ้ฟอร์ดจะไปกับเขาปะ
ไป
เออจะได้มารับ
อายุวันโนสุ
แต่ว่าแทนกับปาล์มไปด้วยได้ไหม
ดีมากค่ะดีแล้วค่ะไม่มีแอลฟอร์ดอยู่จังหวัดอย่างครับบุรีรัมย์ครับ
นะพี่ผู้หญิง แทนกับปาล์ม2
เดี๋ยวดูรถก่อน
คน
ว่ารถเรามีใครไปบ้างตอนนี้มีเขามีจบ
จะบอกจะไปทำไม
จัมโบ
จันโบ
อ๋อ
อุ้ยผู้ออกเดี๋ยวเขารู้ว่ามีแฟน
เอาเป็นแฟนกันเหรอ
มาได้กันแล้ว
ก็สองคนไงข้างหลังสาม
อยากฝึกสอนค่ะมาได้เลยค่ะโรงเรียนคุณคุ้มน่ารัก แม่อยู่สงขลาสาธุบุญอนุโมทนากับลูกฟอร์ดด้วยค่ะ
จัมโบ้ด้วยครับ
จัมโบ้ด้วยค่ะเขาบวชเดือนเดียวกันห่างกันแค่ไม่กี่วัน
อาทิตย์หนึ่ง
ห่างอาทิตย์หนึ่ง
ใครอยากด่าอะไรรีบด่านะคะพอเขาบวชแล้วเราจะด่าไม่ได้
ด่ากลับค่ะ พิมพ์เอานะ
ลืมไปเลยว่าไอ้วิซีอ่ะ
ฝึกสอนอีกอ้วนเอาปุ้ยดูฝึกสอนปีนี้ค่ะหุ่นนะคะ เอารูปฉันออกยังจ้ารูปยังติดอยู่พัดลมเหมือนเดิมใช่ไหมรูปพี่ฝึกสอนที่อยู่ตรงพัดลมห้องนั้น
ได้
ยังอยู่เหมือนเดิม
สาธุบุญกับลูกจัมโบ้ด้วยค่ะ
เอาครับผม
คุณครูมีแต่คนน่ารักขอเต้นงานบวชหน่อยก้องไปด้วยไหมเอารถหกล้อโรงเรียนไปได้ไหมวะเติมน้ำมันให้
จริงเหรอ
เออได้ดิ เติมน้ำมัน1,000ไปกลับได้เลยเอารถหกล้อไป
อืม
เอาเสื่อปู
เอาไปเยอะแท้
รู้จักแม่แดงกับแม่ลีนี่ค่ะไปเดี๋ยวไปด้วยกันค่ะได้ค่ะ
โอเคครับ
ครูสอนประถมมัธยมค่ะโอ้ยไป
เฮ้ย
อะไรตก
บวชจริงไหมบอกน้องไหว้ทุกวันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พี่ปุ้ย อะไรตก ไม่เห็นแม่
เสียงตก
นี่ พัดลมกับเมาส์เอากระดาษนี้ดีวะ
ส่งของขวัญให้หน่อยครับทุกคน
ใกล้บ่ายยัง
ไหลเลยไม่เป็นไรหรอกพี่หยี
ไปบวชด้วย
ใครครับ
กล้อง
มาลองกล้อง
EP เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้
ไปโหหาที่ตั้งก่อน ตั้งไงอะ
ตั้งข้างล่าง เอานี้ไปเอานี้เสียงเข้าไปข้างล่าง
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ยเนี่ยใครไปดอกวะ
อย่าด่าน้องฟอร์ดนะคะเดี๋ยวยีด่าทัน คือทำไมเป็นคนอย่างนั้นวะ สวัสดีค่ะพี่สาวสุดเซ็กซี่ EP ขอติดรถไปด้วยได้ไหมคะว่าจะเอารถหกล้อโรงเรียนไปเลยถ้าคนเยอะ
แต่ว่าวันนั้นอ่ะเหมือนจะเป็นวันสงกรานต์อ่ะใกล้ๆวันสงกรานต์
กระเทยอยากเต้นพีพันนี่ไง พีพันพวกนี้มันอยากไปงานบวช
จริงไหมไปนะ
ไปจริงเปล่า เธองานบวชจัมโบ้อะเอารถหกล้อโรงเรียนไปจ้างพี่พิเศษ240 เติมน้ำมัน1,000อีจัมโบ้
เออ อ๋อมันเออว่ะมันต้องอันนี้นี่ว่ะ
ขีดสั้นมา
แต่มันมีเหตุนะเหตุตอน
หาส้มตำใช้ตะเกียบเท่มากค่ะกำลังออกไปรอแป๊บ
เป็นคนเจคนจีน
ไปจริงเต้นอยากเต้นหรอแฟนคลับไปเยอะแน่ๆมาเลยค่ะเดี๋ยวยีรับเอง เดี๋ยวรับจบเอง ต้องเขาใครเป็นแฟนคลับจัมโบ้และฟอร์ดต่อแถวตรงนี้
เปลี่ยนมือ
ใครบวชคะจอบอค่ะครูจอบอ
สองคนค่ะคนละ
ครูจอบอกับครู
ปกรณ์
จอบอจัมโบ้ ฟอร์ดโอ้มัน จังหวะเดียวอะ เอาคือร้าย อีพีบอกว่าทำไมดื้อร้าย
ดื้อร้ายคือยังไงอ่ะ
คือร้ายแท้ประมาณว่าบวช
อืม
วันงานไลฟ์สดด้วยค่ะถ้าเน็ตดีเดี๋ยวไลฟ์ให้ดูค่ะ
ฮะ ไลฟ์ได้ไหมอะไรได้
ได้